วันว่างไกด์ไลน์ EP นี้รมิพามาชมบรรยากาศสวยๆ กันที่จุดชมวิวเขาตะเคียนโง๊ะในอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ จุดชมวิวบนยอดเขาสูงที่สามารถมองเห็นวิวได้แบบ 360 องศา ที่นี่เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกของเขาค้อ สามารถมองเห็นเขาปู่ เขาย่าที่มีรูปทรงคล้ายภูเขาไฟฟูจิ ถ้าวันไหนโชคดีอาจจะได้เจอทะเลหมอกกันด้วยค่ะ ในอดีตที่นี่เคยเป็นสมรภูมิรบในสมรภูมิเขาค้อ เมื่อเวลาผ่านไปก็เปลี่ยนเป็นสถานที่ท่องเที่ยว โดยจากมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากๆค่ะ และที่นี่ยังเป็นจุดกางเต็นท์สุดฮิตแห่งหนึ่งของอำเภอเขาค้อ มาสัมผัสอีกมุมหนึ่งของเขาค้อและสูดอากาศบริสุทธิ์กันได้ที่นี่เลยค่ะ